สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับ นี่เป็นวัน ภาษาอีสานเพิ่นก็สิว่า มื้อสันวันดีเนาะครับเนาะเป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่ ทำอะไรก็เป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ครับผมเป็นวันที่สามมีนานะครับ เป็นวันดีอีกวันนะครับผม เวลาคนอีสานนี่เวลาจะยกบ้าน ยกเสา หรือประกอบพิธีมงคลต่างๆครับ จะเรียก จะหาวันหาอะไรครับ แต่วันนี้คือวันดีครับ เป็นวัน ที่คนนิยมชอบ ทำเรื่องสิริมงคลหรือว่า พิธีต่างๆนะครับผม ในการ แยกลูกช้างหรือว่า ขึ้นบ้านใหม่จัดบุญจัดงานนะครับผมวันนี้คือวันดีนะครับผม นี่ครับ ก็ เป็นวันของควาญอ๊อดนะครับผมที่ได้ยกโรงช้างนะครับ นี่ครับผม ตอนนี้กำลังพิธีเส้นอยู่นะครับผม นี่ครับเวลาเก้าโมง ตรงครับผมตอนนี้ครับ นี่ครับเป็นการเส้นบอกเจ้าที่เจ้าทางครับผมที่อยู่แถวนี้นะครับ ว่าจะมีการสร้างบ้านสร้างอะไรครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พาลูกพาหลานมาอยู่ทับบ้านเก่าเขา เราก็ต้องบอกเขาก่อนนะครับผมเขาย้ายออก จาก ที่นี่นะครับผม ว่าเราก็จะ สร้างบ้านหรือว่าอะไรนะครับ เป็น ที่หลบแดดหลบฝนให้กับ ช้าง ที่บ้านของควาญอ๊อดนะครับผม อันนี้ก็เสกก็ เป็นพ่อบุญธรรมให้กับ พลายทวีโชคครับเป็นการแยกลูกช้างครับผม ก็พี่เล็กก็อยู่ช่วยทางนู้นแล้วเราก็มาทางนี้นะครับผม
คุณคุณได้ว่าง่ายจ้ะ
เฮ้ย
ได้ฮาได้นี่ถ้าสะดุดได้ได้ฮาได้
เดี๋ยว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 
ไม่บอล
แม่ค้ามาแล้ว แม่ดิงล้อไอออนโว้ยแม่เพิ่งออนเตี้ยวเนี่ย
เลย
แม่อ่อนสะอาดเนาะ
ตอนนี้รถที่จะยกไม้ให้ควาญอ๊อดนี่ก็มาถึงแล้วครับผม
โอ้ยอ่านโอ้ย โอ้ดึงแน่เฮ้ยเดี๋ยวคงดุ้งที่นี่ ว่าพูดเออ นะกูดีละกูมือบนเป็นกีฬาละกูมือบนเลย กันกันกันเที่ยวบนปะนี่ กันด้วยกันเที่ยวบนปะ
นั่นนี่จุกเลย
คนที่รับผมตุ้งเนี่ย
กูดุ้งนี่ กูดุ้งนี่
ก็ดุ้งนะ
กูยืนตีเลย
นี่ไงกล้อง กล้องแม่มามาเลยกลางคืน
นะเออได้อยู่เนี่ยโอ้ไม่ได้
เป็นน้ำน้ำเนี่ยเลย มาเนาะ เจ้าเลย ขนมเจ้า
ยายเราเยอะกี่ปลากี่ อ่าเลยตั้งคือกลางคืน
อยู่ทางแน่อยู่ทางแน่อยู่ทางแน่ อยู่ทางแน่นะ
ตอนนี้ก็คือการ พรมน้ำมนต์นะครับผมเป็นการบอก สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรให้คุ้มครองรักษาอยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม นะครับผม เจ้าที่เจ้าภูมิที่อยู่แถวนี้นะครับผมปกปักรักษาให้ โรงช้างนี่ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ประมาณนี้นะครับที่คุณตาเขาพูดนะครับ นี่จะเป็นบริเวณที่ควาญอ๊อดจะสร้างโรงช้างครับ ประมาณ สองห้องครับผมสวัสดีครับ ครับผมโอ้วันนี้ทำไมมาสวยเถอะวันนี้ ฮะทำไมแต่งตัวสวยเท่วันนี้ เดี๋ยวนะครับนี่หน้า เป็น สวัสดีครับผม
โอ้ยมาสาดเลย
ครับ โอ้มาทันเวลาพอดีเหรอพี่เวลา
ให้เจ้ายกเสา
<laughs> นี่จะเป็นเสาเอกเสาโทครับเป็นการยก สองเสาน่าจะ
ใช้งานเลยใช้งาน
น่าจะเป็นเสาเอกกับเสาโทขึ้นก่อนนะครับผม
อาจจะ
เอาเลิกเอาชัยนะครับ
ที่จะไปเราผู้ว่าผู้เลยก็ช่วยใช้งานเลย
ตาที่ถือไม้เท้านี่ก็คือพ่อของควาญอ๊อดนะครับนี่
แข็งแรง มั่นคง
ก็ไม่เป็นคอนเทนต์นะคะทุกคน
มั่นคง
ทำอะไรกันยก
แข็งแรง อยู่สองสามพันปี
มงคลนะคะแม่ เป็นการให้กับใครสิริมงคลนะคะวันนี้ก็เลิกงามยาม
ตอนนี้ก็เลือกเสาเป็นเสาเอกเสาโทแล้วครับ
นี่ก็จะเป็นการช่วยการช่วยสวัสดีค่ะ การของจากคือการเป็นการ โอ้โหดาวมากเลย ชอบเพื่อนว่าเป็นไม้เป็นแท้
เออใหญ่เลยเฮ้ย เออสุดเลยสุดเลยสองพันปีครับ
เป็นช่วยนะคะช่วย ขาไม่แข็งแรงนะคะขาไม่แข็งแรง เป็นน้อง
ตอนนี้ก็ สมัยนี้นะครับเป็นเครื่องทุ่นแรงนี่ก็ เข้าถึงครับเวลายกอะไรก็ง่ายครับไม่ต้องใช้คนเยอะก็ได้ครับผม แต่ก่อนนี้น่าจะเป็นคน ต้องหาคนมาช่วยยกช่วยอะไรนะครับแต่ตอนนี้คือ เครื่องมือเครื่องจักรเข้าใช้นี่ ถึงแล้วนะครับผม ก็ประหยัดแรงนิดนึงครับผม เป็นการใช้ เครื่องทุ่นแรงได้สบายนะครับ
เออมา
สวัสดีครับโอ้โห
เลือกวันนี้วันนี้แล้วเจ้า
เออ
ฮะ
ฮะ
งานแต่งมา
นี่ครับแล้วก็น่าจะตั้งเสา ก่อนนะครับผม เป็นเสาเอกเสาโทนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมตอนนี้กำลังตั้งเสา ต้นแรกนะครับผม ไงก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับช่องพลายบุญส่งน้องธันวานะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีมีสุขทุกๆท่านนะครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ